ค่ะ มาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ มาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน แร่ข้างหลังมีลาวาแล้วก็แร่ต่างๆ มี amethyst ด้วยนะคะ สีม่วงๆ เป็นแร่ amethyst แร่ amethyst แล้วก็มีแร่อะไรแปลกใหม่มากมายก่ายกองนะคะ มาเล่นกันเลย เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอด แต่เราจะมาให้ดูโลก Minecraft นะคะ อ้าว มีเซิร์ฟดีด้วยนะ โลก Minecraft นะคะ คือถ้าเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมง ก็ห้ามตาย ก็คือห้าม kill ห้ามเสียชีวิต ห้ามตาย ห้าม kill ห้าม die ห้าม ช่างมันเถอะนะ ไปเล่นกันเลย เราเอาชีวิตรอดไปแล้วเนาะ เอาเราจะให้ดูเฉยๆ นี่เราสร้าง world ใหม่เลยจ้ะ เมื่อกี้มีเกาะลอยฟ้าเอาชีวิตรอดด้วย มีคนเล่นด้วยเมื่อกี้ พี่ฟิโตเล่นเหรอ โอ้ ดูไม่ผิดพี่ฟิโตเล่น ตั้งชื่อ map นะคะ ก็ปรับอะไรได้หมดเลย ก็ตั้งชื่อว่า มีถุงเงิน ถุงเท้าก็แล้วกัน แต่ชื่อว่าถุงเท้านะคะ โอเค สร้างไปเลย เราขอเล่นเป็น survival เนาะ จะ creative ก็ได้ แต่ขอ survival ไว้ก่อน จะมาเล่น survival ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ถ้า die หรือ kill เขาเรียกว่า kill นะ ถ้า kill ก็ไม่รู้เรื่องนะคะ โอเคค่ะ ไปเล่นกัน อันนี้สร้างวิว สร้าง world ให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ คือตอนนี้เสียงเป็น เสียงเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เอามือบีบแก้มนะคะ จะเปลี่ยนเสียงได้นะคะ ดูนะคะ โอเค ทุกคนเปลี่ยนเสียงอันจ้ะ ไปโคตรๆ แต่โอเค โอเค แล้วก็มาแล้วค่ะ โอเค แล้วก็มาเริ่มเลย โอเค รอไอ้แท่งบ้านี่มันโหลดเต็มกันนะคะ ไปเริ่มกันใน world กันเลย ทุกคนทุกคนมาเลยมาแล้วมาแล้วก็จะได้แล้วก็จะได้ละก็จะได้ละไปเลยไปเลยไปเลยอ้าว อาชินุกิโนวากันโนมากันนาลากิจิซาแบบถึงเช้าเราจะได้ดีไหมคะเนี่ยวันนี้ โอเค อ่ะ เข้าเซิร์ฟมาแล้ว อ่ะเข้าเซิร์ฟมาแล้วเราก็ เริ่มจากการ ปกติ ก็จะต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแหลกหน่อยนะ ตัดไม้ใช่ไหมแต่นี้เรามาฆ่าวัวกันเลยจ้ะ ฆ่าวัวเพื่อเป็นอาหาร เป็นอาหารของฉันซะดีๆ เจ้าน้องบัวนะคะ ก็ถูกกำจัดไปเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาตัดไม้สบายใจอุ้ย เราแหลกๆนิดนึงนะ ไปตัดไม้ เอาแก ไม่ ออกไป ที่ตัดไม้ ทำลายป่า คือตอนนี้เราใช้หมูตัดไม้นะคะ เกิดมาไม่เคยเห็นคนใช้หมูตัดไม้มาก่อน มันจะแหลกๆเลยนะคะ อุ้ย ได้ซีกมาด้วยแก ขึ้นไปแล้วก็จะเห็น ไม้ อันนี้อยากจะบอกเลยนะคะว่า Minecraft จริงนะ ถ้าของจริง creeper ต้องหน้าตาดีใช่ไหม ไม่ใช่ Craftman ใช่ปะ ถ้า Craftman มันก็ต้องเป็น Craftman วัวต้องเป็นวัวนมนะคะ ทุกคนเห็นปะ นี่ ไก่ ไก่ น้อย นี่แล้วดูหน้าวัว วัวต้องเป็น วัวนมนะคะ ถ้าเป็น Craftman แล้วหมูต้องหน้าตาไม่ดี อันนี้หมูหน้าตาโคตรดีอะ อ่ะ เรียบร้อย อุ้ยเราเจอถ่าน นะคะ อันนี้ไม่รวมเอาชีวิตรอดเนาะ ชุบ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  ทำพวกกล่องครับกับอีสติ๊กนางโง่นะคะ ไม่น่าโง่นะ ขอตัวไปครับอะไรเรียบร้อย แล้วก็ขุดถ่านเรียบร้อยนะคะ ขุดหินเรียบร้อย โอเคค่ะ บาย ทุกคนเราก็ลืมเปิดคลิปนะ เราก็ได้ทรัพยากรมามากพอแล้วนะ เราจะ สร้างบ้านหลัง กระจิ๋วเดียว เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราต้องการสร้างบ้าน ขอสร้างบ้านตรงนี้เลยนะ เพราะมันจะมืดแล้ว อ่ะขุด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 เรากินเวลาเยอะมาก สร้างบ้านไม่สวยเลยนะ ทุกคนค่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ เราต้องการตรงนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว skeleton จะมายิงได้ หรือว่าตัวอะไรก็จะเข้ามาหาเรา ได้นะคะเป็น ภัยคุกคาม อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นเราก็ต้องวางกล่องคราฟและ เตาเผา และ ทำ ไอ้ ท็อต มา ปัก นะคะ ทำทอดมาปักแล้วก็ อุดหลังคา ให้มันเต็มโอเค อ่ะแล้วก็ ทำบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชึบ เราต้องทำ บัตชู โอเค เรียบร้อยนะคะ นะ โอเค บ้านนี้สงบสุขมาก เราขอ ทำ มันทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ตัวเรามีอะไรบ้างอะ แก ฐานก็เยอะเกินไปนะ อ๋อ นับจากนี้แล้ว ไม้อะมันยังไม่พอ เพราะฉะนั้นทำฐานให้หมดไปเลย แล้วก็ทำสติ๊ก และ ทอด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  จนทอดหมด ฐานก็ยังเหลือ เพราะฉะนั้น ฐานเป็นสิ่งที่สำคัญในการ เผาอาหารหมัก โอเค แล้วก็รอมันเผาแป๊บ ทุกคนเห็นครีปเปอร์นั่นไหมคะ นั่นแหละค่ะ มาครับค่ะ ไม่ใช่ครับแม่ อุ้ย สเกเลตัน รอก่อน 9 นาทีแล้ว โอเคทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราลองไปไฟกับพวกนั้นกันนะคะ มาดิ กลัวที่ไหนอ่ะ คิดว่าเป็นครีปเปอร์แล้วจะเท่เหรอวะ คิดว่าเป็นสเกเลตันแล้วจะเท่อะ คิดว่าเป็นสเกเลตันแล้วจะเท่เหรอ อีกระดูกทองเว้ย กระดูกเว้ย คิดว่าเป็นสเกเลตันแล้วเท่เหรอ คิดว่าเป็นซอมบี้แล้วเท่เหรอ ไอ้ครีปเปอร์ โอเคค่ะ บ๊ายบาย นี่คือจุดจบของเพชรซ่าหมาแสบ บ๊ายบายค่ะ